คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะพี่ทัศน์
หมายถึง
ของแต่งทั้งหมดเลยพี่
โห
เอาเอาเอารอบปัจจุบันประมาณเท่าไหร่พี่ที่ที่โดนไปอ่ะภายในแล้วก็ภายนอก
เบ็ดเสร็จก็น่าจะมีล้านห้าแล้วล่ะ
ล้านห้าใช่ไหมโอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตรถพี่ทัศน์นั้นเพื่อนนะ Toyota Fortuner Legender นะครับนี่เลย บอกเลยคันนี้ Fortuner เงินล้านนั้นเพื่อนนะเกือบเกือบสองล้านได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดพามาดูนะว่ารอบนี้พี่ทัศน์แกอัปเดตอะไรไปบ้างนี่ลองดูล้อก่อนทุกคนเนี่ย อันนี้เขาจะขยับมาเป็นล้อสิบแปดแล้วนะเพื่อนนะรอบก่อนหน้านี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นล้อยี่สิบนะอันนี้ก็จะเป็น ที อี สามสิบเจ็ดก้านยกสี Blue Limited นะเพื่อนนะนี่ ผมบอกเลยเซ็ตเนี้ยเกินครึ่งล้านครับทุกคนเฉพาะเอเลน monoblock นี้ก็ล่อไป ห้าแสนห้าหมื่น แล้วนะยังไม่รวมล้อยังไม่รวมยางยังไม่รวมช่วงล่าง Öhlins อีกโหและภายในนี้คือพี่แกเก็บหมดเลยนะมีเบาะตัว Limited ด้วยเป็น By King สี่ตัวเลยแล้วก็จะมีพวก Defi ที่เบิกใหม่ด้วยโอ้โหเดี๋ยวของแต่งเดี๋ยวผมพาไปอัปเดตนะทุกคนว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างสำหรับใครที่ขับ Fortuner อยู่ก็ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะครับทุกคนอ่ะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม Fortuner Legender แปลงเป็นตัว จี อาร์ กันเลยครับผมไปหาทางพี่ทัศน์เลยพี่ทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่ทัศน์อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตรถพี่ทัศน์อ่าเดี๋ยวพี่ทัศน์แนะนำหน่อยคันนี้เป็น Fortuner ตัวไหนครับพี่ทัศน์
เป็น Legender
อ่าครับผม
ขับสี่
ก็คือของพี่ทัศน์จะแปลงเป็น จี อาร์ ทั้งคันถูกไหมครับ
อ่า แล้วก็แปลงเป็น จี อาร์
อ่าเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันนิดนึงนะพี่ทัศน์ว่าคันนี้มีอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูคันนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไล่ทั้งคันให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ขับ
จีอาร์ Sport
Fortuner อยู่อยากจะแต่งตามก็ลองดูได้อย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ทัศน์
ก็มีกันแมลง
อ่าครับ
นะ แอร์เพก
อ่าครับผม
นะ นิวซีแลนด์แล้วก็ กาด ใต้เครื่อง
ครับ
ไรเวล
อ่าครับผม
นะออสเตรเลีย
อ่าก็แนวลุยเข้าป่านะทุกคนนะเหมือนพวกกันแข้งอะไรพวกนี้ถูกไหมพี่
อ่าแนวลุย อ่ากันแข็งเป็นอลูมิเนียมตัวนี้
อ่าครับผม ก็แนวลุยป่าเลยนะเพื่อนนะแต่
อ่าแล้วก็ชุดแต่งรอบคันก็เป็น จี อาร์ Sport
อ่าครับผมก็คือรอบคันจะเป็น จี อาร์ หมดถูกไหมพี่ทัศน์
ฮะ
กันชนหน้า จี อาร์ ไฟหน้าก็เปลี่ยนถูกไหมพี่
ไฟหน้าของ Legender มันเป็นท็อปอยู่แล้ว
อ๋อไฟหน้าเป็นตัว
มันคือ
Legender อยู่แล้ว
อ่ามันก็คือท็อปของ Fortuner อยู่แล้ว
โอเคพี่แล้วก็จะมีตัวกันแมลงตรงนี้นะทุกคนนะ
อ่า
โอเคชุดด้านหน้าประมาณนี้ถูกไหมพี่ทัศน์
ครับ
ชุดด้านหน้าประมาณนี้เพื่อนแล้วก็ต่อไปผมให้มาดูล้อรอบที่แล้วไม่ใช่ล้อตัวนี้ถูกป่ะพี่
รอบที่แล้วเป็นล้อยี่สิบ
อ่าครับผม
ตอนนี้ กลับมาใส่สิบแปด
อ๋อทำไมอ่ะพี่
ก็อยากให้เบรกมันเต็มหน่อย
อืมมันจะฟิตฟิตเลยเนาะพี่เนาะ
อ่ามันจะแน่นหน่อยดูเต็มหน่อย
อ่าครับครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัว ที อี
Limited
ตัว
Mac Blue
อ่าฮะ
ที อี สามเจ็ด
เป็นสี Max Blue
Mac Blue สี Mac Blue สี Limited
อ๋อโอเคโอเคเป็น
อ่า
Blue Limited ถูกไหมพี่ใช่ไหม
อ่า Blue Limited
โอเคเป็นก้านยกนะพี่เนาะ
การยก
สวยมากแล้วตอนนี้ถ้าเบิกใหม่แพงไหมพี่
ก็ แสนสองห้า
แสนสองห้าโอ้โหราคาก็ไม่ลงเลยนะพี่เนาะ
อ่าสิบแปดแพง
ราคานี้เลยนะทุกคนนะขอบสิบแปดนะสวยมาก
อืม
ฝาก็เป็นฝาเลนะทุกคนนะโอเค
อ่าฝากะเล
ประมาณนี้เบรกเดิมนะพี่เนาะจากรอบที่แล้ว
อ่าเบรกก็เป็น monoblock
monoblock อยู่แล้วนะเพื่อนนะหน้าหลังนะครับอันนี้เป็นยาง
อ่า หน้าหลัง
บี เอฟ ทัวร์พี่
อ่ายางก็ใส่เป็น บี เอฟ ตัวใหม่เลย เคโอ
อ่า
ที
ครับผมยางสี่เส้นอีกเท่าไหร่พี่
ยางก็ เส้นละ ประมาณ เก้าพัน กว่า
โอ้โห
ก็เกือบหมื่นอ่ะ
ตีไปเกือบเกือบเกือบหมื่นนะทุกคนนะสี่เส้นก็อีกประมาณสี่หมื่นโอ้โหล้อยางนี้จบแล้วเกือบเกือบแตะสองแสนนะช่วงล่าง
อ่า
Öhlins เหมือนเดิมถูกป่ะพี่
อ่า Öhlins เหมือนเดิมซับแทง
นี่นะทุกคน ช่วงล่าง Öhlins นะครับกับ Fortuner นะโอ้โหสุดมากเลยโช้คเท่าไหร่นะพี่ทัศน์
โช้คแสนสี่ห้า
โช้คแสนสี่ห้านะทุกคนโหลองลองคำนวณนะโหผมบอกเลยแค่เรื่องช่วงล่างนะ เกินครึ่งล้านนะเฉพาะเบรก monoblock ก็เกินห้าแสนนะถูกป่ะพี่
อ่า
อ่าประมาณ
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้าทุกคนประมาณนี้แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะเป็นพวกโลโก้ จี อาร์ นะพี่ทัศน์เนาะ
อ่าก็เป็นตัว จี อาร์
โอเคครับผมอย่างด้านข้างต้องใส่เพิ่มป่ะหรือว่ามากับรถพี่
ของเดิมครับ
อันนี้ของเดิมนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้คิ้วอะไรเดิมถูกป่ะพี่
อ่าของเดิม ฮะลายเดิม
คิ้วล้อ
คิ้วล้อเป็น จี อาร์ ตัวนี้
คิ้วล้อ จี อาร์ โอเคครับผมประมาณนี้นี่ให้ดูล้อด้านหลังนั้นทุกทุกคนนี่ล้อท้าย แต่ไม่ติดเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ไม่ติดมันมันพอดี
ไม่ไม่ติดเบรกเนาะ เพราะว่าก้านเขาเป็นก้านยกนะแล้วเขาหลบเบรกพอดีนะทุกคนนะ
กั้นยก อ่าถ้าทีสามเจ็ดมันจะหลบเบรกใหญ่ได้
อ่าครับสวยมากเลยนะทุกคนเนาะไม่ค่อยเจอนะ Fortuner ใส่ล้อน้ำเงินนะทุกคนนี่ให้ดู
อ๋อ
นี่ สวยมากเลยทุกคนดูดิ เออสวยๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านหลังอย่างด้านหลังมีอะไรบ้างนะพี่ทัศน์
ด้านหลังก็เป็น จี อาร์ อัพแล้ว
จี อาร์ หมดเลยถูกไหมพี่
อ่าใช่
กันชนหลัง จี อาร์ เนาะ
ใช่
ไฟท้ายเดิม Legender ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าประมาณนี้
แล้วก็สปอยเลอร์หลังกับ จี อาร์
อ๋อจะมีสปอยเลอร์หลัง จี อาร์ นั้นเพื่อนประมาณนี้
อ่า
แล้วก็
ท่อ เอชเค เอส
ท่อนี่ทุกคนเรามาดูท่อนี่ท่อ
อืม
นี่จะเป็นท่อ เอช เค เอส นะครับอันนี้เดินยังไงนะพี่ทัศน์
ก็เดินครึ่งคัน
ครึ่งคัน พวกไอ้ตรง header เดิมถูกป่ะพี่
ของเดิม
ของเดิมนี่ผมไปดูนะทุกคนเห็นไหมโช้ค Öhlins เห็นปะด้านหลังโอ้โห
อ่า โอลินมี sub tank
สวยมากเลยอะ sub tank นะสวยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในภายในพี่ทัศน์ก็เปลี่ยนไปจากเดิมหมดเลยถูกป่ะพี่
อ่าภายในก็ยกเซตใหม่
อ่า นี่รอบที่แล้วใครที่เคยดูรีวิวนะไม่ใช่แบบนี้ถูกป่ะพี่
ข้างในเดิม
อ่านี่ผมไปดูภายในนะทุกคนนะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาถูกไหมพี่ทัศน์
ครับ
อ่าเป็นเบาะบายถูกป่ะพี่
เบาะบาย limited
ทำไมถึงชอบตัวเนี้ยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมรีวิวคันอื่นมันก็เป็นเบาะนี้ป่ะพี่
เออใช่มันเป็น limited ไง
ใช่ไหม อ๋อจะเป็นบายคิงถูกป่ะพี่
limited by King ถ้าปกติมันจะเป็น
บายคิง
by เฉยๆ
อ่าอ่าครับพี่
อันนี้ by King limited
แล้วหายากไหมพี่
ก็สั่งได้เบิกได้นี่
อ๋อสั่งได้เบิกได้
ของสำนักนี้
อ่าครับและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่คู่หน้านะคู่หลังด้วยนะทุกคนนะเอาง่ายคือเบิกสี่ตัวเลยถูกป่ะพี่ทัศน์
เบิกสี่ตัวใช่
อ่าประมาณเท่าไหร่พี่ทัศน์บายคิง
ก็ตัวละหกหมื่นนะ
หกสองสิบสองโหสิบแปดประมาณยี่สิบสี่ถูกป่ะพี่
ข้างหลังจะหย่อนกว่าหน่อยข้างหลังจะถูกกว่านิดนึง
อ๋อ สองกว่านะทุกคนนะเบาะบายคิงแล้วก็มีรางถูกป่ะพี่
อ่ารางต้องรางของเขาด้วย
ต้องรางบายด้วยทุกคนรางนี้ก็อีกประมาณหมื่นหน่อยๆไหมพี่ใช่ไหม
อ่าหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าทุกคนนะโหราคาสุดยอดแต่ละชิ้นพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ถูกไหมพี่ทัศน์
อืม อืมพวงมาลัยก็เอเลส
อ่าเอ็นเลสนะครับทุกคน
อ่าลายเซ็นเจ้าสำนัก เอช เค เอส
อันนี้คือเป็นนาดี้กับเอ็นเลสถูกไหมพี่
ครับ
นี่ก็คือ collab กันนะทุกคนนะ
เป็นอ่า collab
แล้วก็มีลายเซ็นเจ้าสำนักด้วยโหสุดมากเลยแพงไหมพี่ทัศน์พอมีลายเซ็น
ก็สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอ้โหถ้าเกิดพวงธรรมดาก็ประมาณหมื่นกลางๆไหมพี่ใช่ไหม
อ่าหมื่นห้าได้
หมื่นห้านี่
แล้วก็
แล้วก็
ใส่คอถอด
ใส่คอถอดโอ้โหรถซิ่งชอบเลยนะนี่นี่
อ่าเบิร์กเบล
เบิร์กเบลนี่ทุกคน
คอถอด
คอถอดอันนี้คอถอดอีกเท่าไหร่นะพี่ทัศน์
คอถอดก็อีกประมาณหมื่นหมื่นสี่ได้มั้ง
หมื่นสี่โอ้โหทุกคนเดือดมากแล้วก็จะมี
limited อีกสีส้ม
อ๋อนี่คือเพิ่มอีกเหรอพี่
สีอ่ะ
อ๋อเป็นสีโอ้โห
อ่าสีส้ม limited
ครับผมโอเคแล้วก็จะมีพวกปรับ boost นะพี่เนาะ
อ่าปรับบูทกิดดี้
ปรับ boost ครับผมแล้วก็มีวัด boost นะพี่เนาะฝั่งนี้
อ่าบัตบูทตัวเดิม
วัด boost ตัวเดิมฝั่งนู้นคือยกเซ็ตหมดตัวพี่
อ่าเพิ่มเพิ่ม เอฟ ดี อีกตัวหนึ่งแล้วก็เอ
โอ้
วัน อีกเซตหนึ่งหกตัว
เอวัน หกตัวอันนั้นเบิกใหม่อีกเท่าไหร่อะพี่ทัศน์ชุดนั้น
เบิกใหม่
ประมาณเจ็ดได้ป่ะพี่เจ็ดป่ะ
หกหก แปดน่ะ
แปดใช่ไหมโอ้โห
ต้องมีแปดน่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้มันหาของยากไหมเนี่ยพี่ทัศน์พวกไอ้ดิฟฟี่เบิกได้ใช่ไหม
เบิกได้ เบิก เอส ไนน์
อ๋อ
เอส ไนน์ Thailand
โอเคโอเคโอ้โหเนี่ยทุกคนนะเบิกยกเซตนะประมาณแปดกว่า คอนโซลผมไปดูนะมีหัวเกียร์คาร์บอนเอชเค
หัวเกียร์ เอชเค เอส
โอ้โหนี่นะ สุดมากทุกคนแล้วมีอะไรอีกไหมพี่ทัศน์ ภายใน
ภายในก็เท่านี้ครับ
ประมาณนี้เนาะ
อืมแล้วมีเบาะหลังเดี๋ยวให้ดูเบาะหลัง
มีเบาะหลังนี่นี่อ่ะได้เดี๋ยวเปิดเบาะหลังปึ๊บนี่ทุกคนเรามาดูเบาะหลัง
อืม
ปึ๊บนี่ อันนี้คือเบาะหลังนะทุกคนนะ
อ่าเบาะหลังก็นั่งนั่งแบบสบายหน่อยนิดนึงเป็นรุ่นแบบนั่งสบาย
อ่าครับ อ๋อมันจะไม่เหมือนข้างหน้าพี่ หรือไม่เหมือนข้างใช่
ไม่เหมือนข้างหน้าเป็น bucket seat เต็มตัวเลย full เลย
ไหม อ๋อ โอเคอันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบ
เอ่อ bucket seat ครึ่งครึ่งตัวก็คือยังสปอร์ตอยู่อ่ะ
เออ อ่าครับครับครับอ๋อโอเคอ๋อนี่เขาจะเป็นหนังตรงนี้นะทุกคนนะเป็นเหมือนคล้ายฟองน้ำอะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่ใช่ไหม
อ่า
เออตรงนี้นะ
ก็เป็น limited เหมือนกันตัวนี้คู่กันนะเป็นเซ็ต
เออสวยมากสวยมากอันนี้เขาจะเป็นหลังกากเพชรนะทุกคนนะแล้วก็เป็นคาร์บอนตรงนี้เนาะ โหแต่สุดมากเลยอะแล้วอย่างคันนี้เครื่องพี่ทัศน์มีทำอะไรไหมพี่ทัศน์
เครื่องก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงพี่
ดูท้ายก่อนกันไหม
อ่ะได้ท้ายมีใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้าย
อ่า
อันนี้คือท้ายมีของแต่งใช่ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มี
ก็นี่แหละแค่นี้แหละให้มองจากมุมท้ายอันนี้ก็ใส่กล่องใส่อะไร
อ๋อ วิเป็นกล่องเลด้วยนะเนี่ย
อ่ากล่องเก็บของเลย
เออกล่องเก็บของเลด้วยนะทุกคนนะเออภายใน
อ่า ก็คือเออภายใน
นี่นะก็คือรถใช้งานเนาะพี่ทัศน์เนาะ
รถใช้งานอันนี้
รถใช้งาน
ก็เบาะสี่ตัวถ้ามองข้างหลังแค่นั้นเอง
อ่าครับผม เออข้างหลังดูแบบคลีนดีเนาะทุกคนเนาะเหมือนรถใช้งานเลยอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงพี่ทัศน์ อ่านเพื่อนเรามาดูเครื่องกันนิดนึงเนาะว่า Legender คันนี้มีทำอะไรบ้างสำหรับใครที่ขับ
เครื่องนิดหน่อย
Fortuner Legender อยู่อยากจะแต่งตามก็ดูคันนี้ได้นะ อย่างเครื่องมีอะไรเพิ่มไหมพี่
ก็
หรือจากรอบที่แล้วเลย
รอบที่แล้วแต่ว่าเปลี่ยน เป็นไอตัวท่อ ไอ ดี
บี อาร์ ดี นะพี่เนาะ
อืมท่อ ไอ ดี
อ่าครับ
บี อาร์ ดีแล้วก็ลายเซ็นเจ้าสำนัก
พวก พวกฝาทุกอย่างคือเกตดี้นะ
เออเออกิดดี
เพื่อนๆ เกตดี้แล้วก็จะมีอุ้ยมีลายเซ็นด้วยเหรอพี่
เออลายเซ็นเจ้าสำนักไงเอช
โอ้
เค เอส
เจ้าสำนักมาเซ็นให้เลยนะของเอช
อ่า
เค นะทุกคนนะ ประมาณนี้แล้วก็พวกครอบอะไรก็เป็น N L เนาะทุกคนเนาะเนี่ย
อืมกิดดี้หุ้ม
เกตดี้นี่เกตดี้คาดแบตคัดกกนะเพื่อนๆเนี่ย
คัดโกะ
คัดกกคันนี้พี่ทัศน์จูนมาแล้วถูกไหมพี่
โจรแล้ว
จูนแล้วเนาะประมาณกี่มานะพี่ทัศน์
เออ สอง สองร้อยสิบมั้ง
อ่าครับคือหลักๆอ่ะเราไม่ได้เน้นเครื่องเนาะพี่เนาะใช่ไหม
อืมไม่ได้เน้นคันนี้เน้นใช้งาน
อ่าครับผมเน้นใช้งานคันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะพี่ทัศน์
หมายถึง
ของแต่งทั้งหมดเลยพี่
โห
เอาเอาเอารอบปัจจุบันประมาณเท่าไหร่พี่ที่ที่โดนไปอ่ะภายในแล้วก็ภายนอก
เบ็ดเสร็จก็น่าจะมีล้านห้าแล้วล่ะ
ล้านห้าใช่ไหมโอ้โห เดือดมากนะเพื่อนนะกับ Fortuner Legender คันนี้และอย่างคันนี้จะมีทำอะไรไหมพี่ทัศน์
น่าจะไม่มีละน่าจะครบแล้ว
อ่าครับผม
หมดแล้วล่ะ
อันนี้ถามเพิ่มพี่ทัศน์ล้อสิบแปดกับสิบเก้าต่างกันไหมพี่ในการขับขี่
เที่ยวก่อนยี่สิบ
อ่าใช่ใช่ยี่สิบ
เอ่อยี่สิบมันก็ มันจะนวงนวงหน่อย
อ่า
สิบแปดมันจะเออสิบแปดมันจะ
อืดๆหน่อย
เบาๆหน่อย
คล่องตัวหน่อยเนาะ
อ่าเบาตัวนิดนึง
อ่าครับผมครับผม นี่นะทุกคนผมให้ดู fitment นิดนึงเนี่ยกับล้อสิบแปดนะรอบที่แล้วเป็นล้อยี่สิบนะโอ้โหเป็นไง ถือว่าฟิตเปรี๊ยะเลยเนาะเอาเป็นว่าใครชอบก็ลองดูคันนี้ได้โอเคพี่ทัศน์วันนี้ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะรบกวนถ่าย ซี เอส อาร์ เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
อ่าคันนั้นคือล้อท่อถูกป่ะพี่
อ่ารอขาดอีกชิ้นหนึ่ง
ท่อญี่ปุ่นเนาะ อ่าประมาณสักมกราเดี๋ยวเจอกันนะพี่
โอเคได้ครับ
โอเคได้ครับ
ครับผม
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาอัปเดตอีกรอบนะกับ Fortuner Legender นะรอบคันก็ จี อาร์ หมดเลยแล้วก็จะมีล้อที่พี่ทัศน์แกเพิ่งเปลี่ยนเนาะก็จะเป็นอ่า ที อี สามสิบเจ็ด นะเป็น Blue Limited เบรกเป็น Endless Monoblock หน้าหลังแล้วก็ช่วงล่าง Öhlins นะเพื่อนนะแล้วก็ข้างใต้ก็จะเป็นพวกกันแข้งต่างนะภายในก็ยกเซ็ตหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบาะ By King แล้วก็เป็นพวก Defi แซด ดี อะไรพวกนี้คือจับเปลี่ยนยกเซ็ตหมดเลยคันนี้ของแต่งรอบคันเลยนะประมาณหนึ่งล้านห้าแสนนะเพื่อนนะโดยประมาณเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งคันนะเป็น ซี เอส อาร์ ของพี่ทันนะครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้อุตส่าห์มาอัปเดตรถพิทัศน์ให้ดูนะเพื่อนนะใครชอบกดแชร์ด้วยหรือว่าอยากจะแต่งตามก็ลองดูได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook พิทัศน์ให้เผื่อจะปรึกษาสอบถามพิทัศน์นะเรื่องการแต่งรถนะเพื่อนนะใครชอบกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds.